อาชีพรปภสามารถมีรถยนต์ขับได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพี่หน่อยยืนกับ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่สมบัติกัน พี่สมบัติเคสของพี่สมบัติเนี่ยทำงานเป็นอาชีพอะไรคะ
รปภครับ
อยู่ที่ไหนคะพี่
อยู่ที่บางบอนสี่นะครับ
อยู่บางบอนสี่
ครับผม
รปภเนี่ยพี่ทำมากี่ปีแล้ว
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เคสนี้นะคะพี่สมบัติเนี่ยทำงานเป็นอาชีพรปภนะคะสำนักงานใหญ่อยู่อ้อมน้อยถูกไหมคะแต่ว่าส่งพี่มาประจำอยู่ที่บางบัวทองไอ้บางบางบอนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ บางบอนครับผมถูกครับ
อายุงานประมาณแปดปีนะคะ แล้วก็พี่สมพี่สมบัติเนี่ยต้องบอกว่ามาหาหน่อยเนี่ยจิตติดตามหน่อยมาจากช่องทางไหน
YouTube ครับ
YouTube ติดตามมานานหรือยังคะ
ครับ อืม ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วใช่ไหม
ครับผม
เคสนี้เนี่ยพี่สมบัติต้องบอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลย ติดตามพี่หน่อยมาจากช่องทาง YouTube โทรมาหาพี่หน่อยเนี่ยไม่คิดจะไปที่ไหนเลยทำไมถึงไม่คิดไปไหนเลยพี่
ก็ผมเชื่อมั่นคุณหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละเคสแต่ละเคสนี่คุณหน่อยทำให้ผ่านหมดเลยครับ ผมดูแล้วก็โอเคครับ ผมถึงมา
ถึงมาใช่ไหมคะต้องบอกไม่ไปที่ไหนมาก่อนเลย
ครับผมเราไม่เคยไปที่ไหนมาก่อนเลยครับ ครับ
ต้องบอกว่าพี่สมบัติเนี่ยคุยกันหน่อยมาเนี่ยคือตอนนั้นที่คุยกันก็คือมีผ่อนรถมอเตอร์ไซค์อยู่หนึ่งคันยังผ่อนไม่หมดก็วางแผนไว้ว่าถ้าผ่อนหมดเรียบร้อยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะตัดสินใจมาหาพี่หน่อยแล้วพอผ่อนหมดปุ๊บได้เดือนเดียวตัดสินใจมาออกรถเลยถูกไหมคะเป็นเอฟ
ถูกต้องครับถูกครับ
ซี ตัวจริงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะแล้วคุณเป็นลูกค้าที่คุณติดตามมาอยากจะมาออกรถกับพี่หน่อยมีปัญหาอยากสอบถามอยากปรึกษาลองโทรมาปรึกษาดูก่อนเพราะเคสนี้พี่สมบัติขอสอบถามหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วพี่
ผมห้าสิบสองปีครับ
ห้าสิบสองปีแล้วแล้วมาซื้อรถวันนี้มีคนค้ำไหมพี่
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีคนค้ำด้วย
ครับผม
กู้คนเดียว
คนเดียวครับ
สวยๆเลย
สวยๆเลยครับ
ใช้เวลาทำนานไหมพี่
ไม่นานครับ ไม่นาน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองครับ
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยครับ
ตกใจไหมพี่ที่โทรวันนี้
ตกตกใจมากเลยครับ
ตกใจเลยใช่ไหม
ครับผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รถวันนี้
ไม่คิดจะได้วันนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าเนื่องด้วยจากตัวพี่สมบัติเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครดิตเอกสารมาค่อนข้างชัดเจนก็เลยจะใช้เวลาทำงานไม่นานเดี๋ยวก่อนจะลาจากกันไปสักนิดเดียวค่ะเดี๋ยวให้พี่สมบัติฝากหน่อยแล้วกันว่ามาซื้อรถกับหน่อยเนี่ยทางร้านเป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม take care ดีมากครับ บริการยอดเยี่ยม
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากครับ
สุดๆเลย
สุดๆเลยครับ
ตื่นเต้นเลยเนาะ
ตื่นเต้นครับวันนี้
อ๋อต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจแล้วก็พี่หน่อยก็ต้องบอกว่ายินดีมากๆค่ะที่ลูกเจอลูกค้าที่เป็น
<laughs>
เอฟ ซี การติดตามกันแล้วคาดหวังไว้ว่าในหนึ่งครั้งที่อยากจะยื่นกู้รถยนต์เนี่ยก็จะคิดถึงพี่หน่อยเป็นที่แรกเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฝันเป็นจริงมีรถยนต์กลับบ้านเรียบร้อยค่ะสำหรับใครนะคะลูกค้าท่านไหนที่คุณดูคลิปแบบนี้แล้วคุณบอกว่าคุณอยากจะมาออกรถกับพี่หน่อยอยากโทรมาปรึกษาพี่หน่อยยินดีให้ข้อมูลเต็มที่เลยค่ะเต็นท์พี่หน่อยเองชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรหาพี่หน่อยได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ยังไม่พร้อมจะออกรถตอนนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ที่ช่องพี่หน่อยก่อนเพราะพี่หน่อยยังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกแล้ววันนี้พี่สมบัติมารับรถเนี่ยรถเก๋งคันนี้ผ่อนเพียงแค่เท่าไหร่พี่สมบัติ
สี่ พันห้าร้อยบาทครับ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองผ่อนถูกเท่ามอเตอร์ไซค์เลยแต่มีรถเก๋งใช้งานกันแดดกันฝนได้ถูกไหมคะใครที่หารถเก๋งผ่อนสบายๆอยากจะมีรถใช้งานลองโทรมาปรึกษากันดูก่อนแล้วคุณจะได้ออกรถง่ายๆสบายๆเหมือนเคสพี่สมบัตินี่เองค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวพี่สมบัติขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม เท่ามอเตอร์ไซค์เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกครับ ครับ